สวัสดีครับ สวัสดีชาวลัคนาแล้วก็ ราศีพิจิกกันทุกๆท่านเลยนะครับ ทักทายกันอีกครั้งนะครับกับเปิดฟ้าส่องดาว ก็เป็นคลิปคำพยากรณ์ประจำเดือน สิงหาคมนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ก็ยังคงเหมาะสำหรับผู้ที่มีลัคนาสถิตอยู่ในเรือนของ ราศีพิจิกอยู่นะครับ หรือว่าหากท่านไม่ทราบลัคนาของตัวท่านเนี่ยก็ใช้อ้างอิงจากผู้ที่เกิดอยู่ในช่วงของ เอาวันที่ สิบหก พฤศจิกายนไปจนถึงวันที่ สิบห้า ธันวาคมนะครับของทุกๆปี ซึ่งก็คือคนราศีพิจิกนั่นเอง ก็สามารถใช้อ้างอิงดูคำพยากรณ์ใน อี พี นี้ได้เช่นกันนะครับ เอาละเดี๋ยวเราก็มาว่ากันกับเนื้อหาของคำพยากรณ์ในเดือนนี้กันนะ สำหรับชาวพิจิกในเดือนสิงหาคมนั้นนะครับ ก็จะถือว่าเป็นเดือนที่การงานนั้นจะเกิดการเปลี่ยนแปลงความเจริญรุ่งเรืองเกิดขึ้น นะครับ งานก็จะเยอะ แล้วก็หนัก แต่ก็จะมาพร้อมกับรายได้ค่าตอบแทนค่อนข้างที่จะมากด้วยเช่นกัน ความรักเองก็จะ ถึงเวลาที่จะผลิดอกออกบานแย้มใบแล้วนะครับ คนโสดก็จะมีเสน่ห์มาก มีคนเข้าหานะครับ มาสานความสัมพันธ์เยอะนะครับ หรือว่าความสัมพันธ์ที่ เคยคบหากันก็อาจจะถูกยกระดับขึ้นได้ในช่วงปลายๆเดือนนะครับ คนที่มีคู่เองคู่ก็จะช่วยนำพา แต่สิ่งดีๆเข้าสู่ชีวิตนะครับ เกื้อหนุนให้เกิดความเจริญรุ่งเรืองกับชีวิตของเจ้าชะตา เอาเราก็มาเจาะลึกลงกันอีกนิดหนึ่งนะครับกับชาวพิจิก ชาวพิจิกนั้นนะครับ มีดาวพระอังคารเป็นดาวประจำตัวดาววาสนา จริงๆแล้วเนี่ยชาวพิจิกตั้งแต่ประมาณช่วงเมษายนมาแล้วนะครับชะตาชีวิตไม่ค่อยที่จะแน่จะนอนมากนักสักเท่าไหร่หรอก มันมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงโยกย้ายอยู่ตลอด สุขภาพเองก็ไม่ค่อยที่จะสู้ดีนะครับ ไม่ว่าจะเป็นของตัวเองก็อาจจะเป็นของคู่ครองก็ได้ อาจจะมีการเจ็บป่วยออดๆแอดๆอยู่เรื่อยมา หรือต้องได้เดินทางไกลย้ายที่อยู่นะครับ พอ ข้ามเข้ามาช่วงประมาณเดือนกรกฎาคมที่เพิ่งจะผ่านมา ชีวิตก็เริ่มจับหลักขึ้นมาได้นิดนึงนะครับ แต่ก็ต้องบอกว่าเหนื่อยมากนะครับ กับความพยายามที่จะทำให้สำเร็จนะครับ แต่ก็ยังพอที่จะมีโชคอยู่นะ ก็คือคนใกล้ตัวของคุณก็ยังช่วยหนุนช่วยส่งช่วยดึง แล้วก็เป็นที่พึ่งพาอาศัยได้อยู่ แล้วก็พอข้ามเข้ามาสิงหาคมนั้น ดาวพระอังคารดาววาสนาก็โคจรเข้ามาอยู่ในเรือนการงานเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ อยู่ร่วมกันกับดาวพระศุกร์ดาวคู่ครองหุ้นส่วนแล้วก็คู่สัญญา มีดาวพระเกตคอยหนุนคอยกระตุ้น ก็ต้องบอกอย่างนี้นะครับว่าชีวิตของชาวพิจิกในช่วงเดือนสิงหาคมนั้น จะผูกติดผูกพันอยู่กับเรื่องของการของงานหรือว่ากิจกรรมใดๆก็ตามที่รับผิดชอบอยู่ที่ทำอยู่ เออมีงานมีหน้าที่ มีความรับผิดชอบนะครับ หรือว่า ได้รับมอบหมายงานให้ทำชีวิตมันเต็มไปด้วยความรับผิดชอบแล้วก็หน้าที่นะ ดาวพระอังคารแล้วก็ดาวพระศุกร์กุมกันอยู่ในเรือนการงานเล็งเข้าหาเรือนพันธุซึ่งก็มีดาวพฤหัสดาวการเงินสถิตอยู่ ชาวพิจิกนั้นมีโอกาสที่จะได้ร่วมทำงานหรือว่าโครงการอะไรบางสิ่งบางอย่างเกี่ยว ร่วมกันกับ คู่ครองด้วยนะครับ และอะไรก็ตามที่พวกคุณร่วมทำร่วมก่อร่วมสร้างขึ้นมา แรกๆมันก็อาจจะเหนื่อยมากอยู่สักนิดนึงแต่ว่า ต่างคนก็ต่างช่วยเหลือผลักดันนะครับ กันไปในคนละภาคละส่วนแล้วพอรวมกันเนี่ย มันก็จะเกิดความสำเร็จได้ยิ่งเวลาผ่านไปความสำเร็จมันก็จะก่อเกิดให้เห็นมากขึ้น นะครับแล้วก็ความเจริญรุ่งเรืองในเรื่องของการงานมันก็จะมีเพิ่มขึ้นมากด้วย มันอาจจะเป็นเดือนที่ มี มีแรงเร้านะครับหรือว่าเหตุการณ์มันจะพาไปทำให้ ชาวพิจิกนั้น อยากจะเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆบางสิ่งบางอย่างเพิ่มเข้ามาเพื่อที่จะก่อให้เกิดในเรื่องของรายได้ที่มันเพิ่มขึ้นหรือว่าแม้แต่ทำให้ชีวิตของตัวเองนั้นมันมั่นคงกว่าสิ่งที่เป็นอยู่ในปัจจุบัน ก็ให้ลองเอาไปสังเกตดูนะครับหรืออะไรก็ตามที่ผ่านมาเนี่ยอยากจะทำแต่ว่ามันยังไม่มีโอกาสได้ทำหรือว่า เอ่อมันทำไม่ได้สิงหาคมนี้ก็อาจจะเป็นจังหวะที่อาจจะได้หยิบจับขึ้นมาทำขึ้นมา เริ่มต้นก็อาจจะเป็นไปได้นะครับ ดาวอาทิตย์นั้นก็คือดาวการงานเป็นดาวคู่ศัตรูกับดาวพระอังคารซึ่งเป็นดาววาสนาของชาวพิจิก นะครับ ก็ต้องบอกว่าอย่างนี้นะครับถึงแม้ว่าเดือนนี้งานมันจะโดดเด่นแต่ก็ระมัดระวังความเครียดสะสมด้วยนะครับกรกฎาทั้งเดือนก็รับเละมามากแล้ว ถึงแม้ว่างานมันอาจจะนิ่งขึ้นนะครับดูมั่นคงขึ้น แต่ว่าดูอารมณ์ของชาวพิจิกเองเดือนนี้มันดูจะหงุดหงิดง่ายอยู่นะ เออปากไวใจร้อน อยากจะให้ระวังแค่จุดนี้แหละครับที่อยากจะเตือนกัน ส่วนทุกอย่างนั้นล้วนแต่ไม่น่าจะมีอะไรเป็นห่วงดีค่อนข้างจะหมดเลย นะครับแม้แต่ผู้หลักผู้ใหญ่เขาก็ยังชอบคุณเลยเนี่ยเป็นคนคุณเป็นคนเก่งคนขยัน ปัญหาที่คนอื่นเขาแก้ไม่ได้คุณก็ทำได้อะนะครับเขาพร้อมที่จะ support คุณเต็มที่เลยนะครับเขาเองก็เฝ้ามองคุณมาสักระยะหนึ่งแล้ว ขอให้ใช้ความโดดเด่นในเรื่องของความกล้านะครับกล้าที่จะทำกล้าที่จะลุยแล้วก็กล้าที่จะรับผิดชอบในสิ่งที่ตัวเองทำนะครับกล้าที่จะเป็นผู้นำแต่ก็เว้นไว้สักข้อหนึ่งนะครับอย่ากล้าที่จะปีนเกลียวนะครับพยายาม ให้ความสำคัญกับลำดับชั้นผู้อาวุโสก่อนหน้าหลังด้วย ท่านเหล่านี้พยายามไว้หน้า เขาไว้บ้างนะครับก็จะเป็นการดีต่อตัวของท่านเองจริงๆแล้วผู้ที่ ผมบอกว่า ผู้ใหญ่นั้นสนับสนุนแต่ด้วยดาวพฤหัสที่ไปอยู่ในเรือนของ ดาวราหู แล้วก็ดาวพระราหูเองก็ ไปอยู่ในเรือนที่เจ็ดเล็งกับลัคนาจุดเกิดนั้น ก็ต้องบอกว่ามันก็มีทั้งผู้ใหญ่ที่ชอบคุณ แล้วก็ผู้ใหญ่ที่เขาไม่ชอบจริตจากก้านของคุณนั่นแหละครับ ถ้าหากคุณนอบน้อมลงหน่อยนะครับ การงานมันก็จะราบรื่นมากขึ้น นะ ส่วนพิจิกท่านไหนที่ทำงานร่วมกันกับแฟนกับคู่นะครับ เดือนนี้ก็ขอให้ใจเย็นๆสักนิดหนึ่งนะ ด้วยดาวพระศุกร์ดาวปัตตนิเดือนนี้นะครับ ประมาณวันที่ สิบสี่ จะโคจรเข้าสู่เรือนราพะราบผล แต่ก็ค่อนข้างที่จะได้ตำแหน่งที่เป็นนิดก็คืออ่อนกำลังนะครับ ผมกำลังจะบอกกับชาวพิจิกว่าอย่างนี้นะ เดือนนี้ อย่าได้แปลกใจนะครับ หากหงุดหงิดกับ เพื่อนร่วมงานกับคนใกล้ตัวโดยเฉพาะใครที่ทำงานร่วมกันกับคู่ครองอย่างว่านั่นแหละครับ ทำอะไรก็ไม่ได้ดังใจก็ต้องระมัดระวังตัวเองที่จะไปเบียดเบียนคนอื่นให้ดีนะ อ่าก็อย่างที่ได้บอกไปนั่นแหละครับ อ่าถ้าในสภาวะการงานที่ มันมีการท้าทายหรือว่าการแข่งขันสูงแบบนี้ พิจิกนั้นจะทำได้ดีเพราะว่าดาวประจำตัวกับดาวอลีนั้นเป็นดาวดวงเดียวกันนะครับ แต่ว่ากับคนอื่นนั้นไม่ใช่นะ เขาไม่ใช่นักรบอย่างเช่นคุณแต่เขาก็อาจจะเป็นกุนซือที่ดีให้กับคุณได้ก็ขอให้ถนอมน้ำใจกันแล้วก็รับฟังคำแนะนำจากเขาไว้บ้างถึงยังไงเขาก็ยังคง เป็นคนที่เคียงข้างคุณแล้วก็หวังดีกับคุณนะครับแล้วก็จะนำพาคุณไปสู่ความสำเร็จความเจริญที่มันสูงขึ้นได้ในอนาคตนะครับ ส่วนเรื่องการเงินนั้นนะดาวพฤหัสดาวการเงินก็ยังคงอยู่ในเรือนพันธุนะครับเป็นเรือนที่ มีความมั่นคงและก็แข็งแรงนะครับเล็งกันกับเรือนการงานที่มีทั้งดาววาสนาดาวการงานดาวราผลแล้วก็ดาวคู่ครองรวมกันอยู่นะครับก็ต้องบอกอีกครั้งกับชาวพิจิกว่า งานถึงแม้ว่าจะหนักจะเหนื่อยความรับผิดชอบนั้นจะมีมากแต่ว่าผลที่ได้ค่าตอบแทนที่มีก็เป็นกอบเป็นกำเช่นกันนะครับ พิจิกบางท่านก็อาจจะถึงกับ ได้เก็บเลยนะเงินที่ได้ลาภผลที่ออกมานะแต่ว่าดาวอังคารนั้นนอกจากจะเป็นดาววาสนาก็เป็นเจ้าเรือนอลิด้วย อลิก็หมายถึงปัญหาที่จะต้องได้แก้ไขนั่นแหละครับดาวอลิเล็งกันกับ ดาวการเงินมันหมายถึงการต้องได้ชำระหนี้ <laughs> หรือการใช้จ่ายเงินเพื่อแก้ไขปัญหาอะไรบางสิ่งบางอย่างนั่นแหละครับและด้วยเรือนการเงินนั้น ไปอยู่ในเรือนพันธุซึ่งมันก็หมายถึงความมั่นคงก็อาจจะไม่มีรั่วไหลผมเชื่อเหลือเกินว่าเงินทุกบาททุกสตางค์ที่คุณทำงานหามาแล้วก็ มีความจำเป็นต้องใช้จ่ายไปนั้น มันก็ไม่น่าจะสูญหายไปไหนมันอาจจะเปลี่ยนแปลงจากเงินสดแล้วก็แปลงไปเป็นอยู่ในอีกรูปแบบหนึ่งนะครับอาจจะแปลงไปเป็นในรูปแบบที่ดินเป็นบ้านที่พักที่อยู่อาศัยหรือแม้แต่ยวดยานพาหนะอะไรเองก็ตามนะครับ ต่างก็ล้วนเป็นทรัพย์สิน หรือว่าเหมือนกับดั่งเงินเก็บของคุณได้เช่นกันนะครับฉะนั้นก็อย่าได้เหนื่อยใจน้อยใจไปกับเงินที่ หามาได้แล้วก็ต้องจ่ายปลดหนี้ปลดสินไปเลยนะครับ แต่ว่าการใช้จ่ายหากพิจิกเป็นท่านชายนะ นี่เป็นคำแนะนำควรจะให้แฟนหรือว่าให้คู่นั้นเป็นคนควบคุมเงินเป็นคนควบคุมค่าใช้จ่าย เพราะว่าชะตาชีวิตของชาวพิจิกนั้น นารียังคงอุปถัมภ์อยู่นะครับแต่ถ้าคุณใช้จ่ายเองโอ้ยรับรองว่าหลุดเยอะครับมีจุดรั่วหลายจุด และที่สำคัญก็คือเป็นคนที่มีเพื่อนมีสังคมเยอะนั่นแหละนะครับจะเสียไปกับเครดิตทางสังคมเครดิตทางเพื่อนฝูงนั้นซะส่วนใหญ่ นะครับแต่ถ้าพิจิกที่เป็นท่านผู้หญิงนะ คุณก็จะสามารถบริหารการเงินเองได้ดีกว่าท่านผู้ชายสามารถที่จะแจกแจงแบ่งค่าใช้จ่ายวางแผนได้ดีกว่านะครับ สำหรับผู้ที่มีงานประจำอยู่แล้วนะด้วยดาวพฤหัสดาวการเงินนั้นมีการพักองศาโคจรเดินย้อนถอยหลัง การเงินก็อาจจะ มีการเลื่อนล่าช้าได้นะครับหรืออาจจะมีความอึดอัดใจไม่พอใจกับเจ้านายเพราะว่า ค่าตอบแทนนะค่าตอบแทนมัน มันไม่เป็นธรรมนะครับสิ่งที่ผมอยากจะแนะนำก็คือ อย่าทำตัวไม่น่ารักกับผู้ใหญ่ในช่วงนี้นะครับมันเป็นช่วงวิกฤตนะ หากว่ายังพอได้อยู่นะครับพอรับได้อยู่นะครับผมก็มองว่าก็ยังดีกว่าไม่ได้เลยเล็กๆน้อยๆหากพอจะผ่อนปลนกันได้ในช่วงนี้ก็ขอให้อารมณ์อร่วยกันไปก่อนนะครับ ถ้าพูดถึงเรื่องการงานก็ต้องบอกว่าดีแทบจะทั้งเดือนเลยนะครับถือว่าเป็นเดือนแห่งการงานเลยก็ได้แต่ว่าประมาณวันที่สี่ที่ห้าที่หกก็ระมัดระวังความขัดแย้งกับคนใกล้ตัวเป็นประเด็นเล็กๆน้อยๆเกี่ยวกับ ความคิดเห็นหรือว่างบประมาณค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับเรื่องเงินเรื่องทองนี่แหละครับอีกช่วงหนึ่งก็คือวันที่สิบสาม สิบสี่ สิบห้าความสัมพันธ์กับคนในบ้านนะครับการประสานงาน ล้วนแต่ไม่ค่อยเข้าตาคุณเท่าไหร่ <laughs> เป็นอีกช่วงจังหวะหนึ่งที่ต้องให้ระมัดระวังประเด็นขัดแย้งเล็กๆน้อยๆด้วยเช่นกัน และพอขยับเข้ามาอีกช่วงหนึ่งนะ สิบหก สิบเจ็ด ภาระหน้าที่การงานจะเข้ามาเยอะมากเออช่วงนี้หัวฟูก็ต้องบอกอย่างนี้แหละครับดึงสติเข้ามาให้ดีนะครับทำให้ได้ทุกอย่างล้วนมีค่าในตัวของมันเองผลตอบแทนมันจะกลับมาสูงมากนะครับคนเคียงข้างคือสิ่งที่ต้องรักษาเอาไว้ให้เป็นกำลังใจนะครับมันอาจจะเป็นช่วงที่คุณนั้น เอ่อได้อำนาจบารมีขึ้นมานะครับพยายามใช้ให้ถูกทางก็แล้วกันอย่าไปรังแกหรือว่าไปข่มเหงคนอื่น นอกนั้นก็ไม่มีอะไรนะครับดีหมดแต่ว่าก็ขออนุญาตละเอาไว้เป็นที่เข้าใจว่าในสภาวะวิกฤตในปัจจุบันนั้นดีที่ว่าก็อาจจะดีแบบพอเพียงนะครับหรือว่าถ้าเทียบกับรอบๆข้างแล้วคุณก็ยังมีทางเยอะกว่าคนอื่นอยู่นั่นเองนะครับ ส่วนเรื่องของความรักนะครับ ก็อย่างที่ได้บอกไปนั่นแหละครับ ด้วยดาวพระราหูที่มาอยู่ในตำแหน่งที่เล็งกับลัคนาจุดเกิด ท่านก็ได้เป็นตำแหน่งทั้งพินทุบาท แต่ก็เป็นองค์เกณฑ์แล้วก็อุดมเกณฑ์ร่วมด้วยนะครับ ผมนั้นเชื่อเหลือเกินว่าหากไม่มีเรื่องของมือที่สามหรือว่าประเด็นชู้สาวแบบแอบรักแอบแซบเข้ามานะครับ คู่ครองนั้นจะเป็นผู้กระตุ้นผู้ผลักดันนำพาชีวิตให้ชาวพิจิกนั้น เดินเข้าสู่ความเจริญรุ่งเรืองได้อย่างแน่นอนครับ และก็ แน่นอนล่ะครับ ดาวท่านก็เป็นพินทุบาทอยู่นะครับ ไอ้เรื่อง จุกจิกขี้หมูราขี้หมาแห้งมันก็ยังคงมีอยู่นะนะ แต่ก็ ขอให้โอนอ่อนผ่อนปรนกันไปนะครับ เทคนิคการใช้คำหวานล้อมพิจิกนั้นเก่งอยู่แล้ว <laughs> แต่ส่วนมากก็มักจะไปใช้กับคนอื่นที่ไม่ใช่แฟนไม่ใช่คู่ของตัวเองนะแต่พอเป็นแฟนเป็นคู่ของตัวเองนี่ <laughs> เอ้ยชังทำอะไรก็ไม่ได้ความนะครับ เออมันเป็นซะอย่างนี้แหละ ความรักของคนพิจิกนะครับ เป็นทั้งรักทั้งชังปะปนคลุกเคล้ากันไปนะ ถึงแม้จะมีจุกจิกกันอยู่บ้าง แต่ก็ยังรักกันดีนะครับ ยังคงช่วยเหลือเกื้อกูลต่างฝ่ายก็ต่างผลักดันซึ่งกันและกันอยู่ ส่วนคนโสดนั้นนะครับ เดือนนี้ถึงแม้ว่า หลายๆจังหวัดนั้นอาจจะเกิดการเคอร์ฟิวล็อกดาวน์ที่ไม่ล็อกดาวน์ <laughs> แต่ด้วยองค์ประกอบของดวงดาวแบบนี้นะครับ ผมก็ ว่าน่าจะมีใครสักคนเดินเข้ามาในชีวิตของคุณนะ หรือไม่ก็ความสัมพันธ์ที่ มีต่อกันนั้นอาจจะถูกยกระดับขึ้นมาจากเพื่อนร่วมงานผู้ติดต่องานก็อาจจะกลายเป็น คนรู้ใจตัดสินใจคบหาศึกษาดูใจกันไปนะครับ เอาละครับและนี่ก็คือชาวพิจิกนะครับในเดือนสิงหาคม สิ่งที่เน้นย้ำก็คืออารมณ์ของตัวท่านเองนะครับ แล้วก็ความรักที่มันค่อนข้างจะผิดศีลผิดธรรมก็ขอให้ ระมัดระวังนะครับแล้วก็ตั้งใจทำงานนะครับเก็บเงินจากนี้ไปจนถึงสิ้นปีนั้นเป็นช่วงจังหวะที่ดีของชาวพิจิกที่จะได้ทำงานแล้วก็เก็บเงินนะครับอย่ามัวแต่เล่นจนเพลินนะครับเอาต้องไปแล้วขอบพระคุณกับทุกๆท่านนะครับทุกๆกำลังใจทุกๆคอมเมนต์ ความรู้สึกแล้วก็คำแนะนำขอให้สิงหาคม เป็นเดือนที่ดีเดือนแห่งแสงสว่างของชาวพิจิก งานเงินความรักก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองควบคู่กันไปเลยนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe ติดตามเป็นกำลังใจให้กับกับผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ